โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมดูวอลเลย์บอลสดไทยเวียดนามชิงทองแดง วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หรือหางโจวเกมเมื่อวันที่ หก ตุลาคม หกสิบหก เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ สิบสาม ของโลกพบจีนเจ้าภาพอันดับ หก ของโลก และแชมป์เก่า โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยเข้ารอบมาเป็นที่สองสาย เอฟ เลยต้องมาเจองานหนักกับตบสาวเจ้าภาพแดนมังกร โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยประกอบด้วย บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ พรพันธ์เกิดปราน หัตยาบำรุงสุขและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระผลการแข่งขันตบสาวทีมชาติจีนเอาชนะลูกยางสาวไทยไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ทำให้จีนเจ้าภาพที่ยังไม่เสียเซตในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม เข้าไปชิงเหรียญทองกับญี่ปุ่น ที่เอาชนะเวียดนามส่วนสาวไทยไปชิงเหรียญทองแดงเจอกับเวียดนามคู่ปรับร่วมอาเซียน นัดนี้ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี ฟอร์มสุดยอดทำแต้มสูงสุดให้สาวไทย ยี่สิบเอ็ด คะแนนเสริมด้วย บีม พิมพิชยากกรำทำเพิ่ม เก้า คะแนน และทัดดาวนึกแจ้ง แปด คะแนนด้านตบสาวจีนได้หลี่ หญิงหญิงทำ สิบเก้า คะแนน และหยวนซินเย่ตบไป สิบห้า คะแนน โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ดูวอลเลย์บอลสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประเทศไทย รอบชิงเหรียญทองแดง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวอลเลย์บอลหญิงไทยพบเวียดนาม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ Workpoint ยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จีนญี่ปุ่นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที